สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมวิวจีซุดวันนี้เราจะมารีวิวในของรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะแรงหรือว่าค่อนข้างจะดีนะ เห็นหลายคนเขาว่าตามนี้เดี๋ยวเราค่อยไปทำการเติมแล้วก็ทำการ test นะครับ แต่ตอนนี้ในของการแข่งขันในของ AsianCup ในของปีนี้ก็มาแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะก็สามารถไปดูได้ทางในของ Garena SpeedDrifter Thailand ในแอปแดงได้นะครับ หรือว่าใน YouTube นั่นแหละนะครับ ก็สามารถไปรับชมได้เลยเนาะเขามีการไลฟ์ให้แล้วนะครับ ผ่านมาประมาณ 4 วันละ วันนี้ก็ 5 วันวันที่ 5 แล้วก็การแข่งขันสัปดาห์หน้าอีกรอบหนึ่งหรือว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปในของตัว Speed Pass กันเลย เพื่อทำการเปิดแล้วก็มาทำการ test ในของตัวรถกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างจะดีนะ เห็นเขาว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดเลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันซื้อยังไงนะ ก็มีหลายๆคนเขาถามมาผมนะฮะเขาถามถึงว่าซื้อผ่านเนี่ยมันซื้อยังไงนะครับ ซื้อผ่านร้านค้าที่เขารับเติมได้ไหมก็ได้ หรือว่าเราจะเติมผ่านตัวเกมก็ได้นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเนาะ ก็อธิบายให้แค่นี้แล้วกัน <laughs> นะ โอเค ผมก็ทำการเปิดใช้งานทันทีนะครับนะ ก็จะมีทำการซื้อพาร์ทเนาะ139 แล้วก็ 249 และ 3 และก็ 525 นะครับ ผมจะซื้อแค่ 139 แล้วก็เก็บเลเวลให้ได้ 100 แค่นี้ก็ได้รถถาวรแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนนะครับ ก็สามารถซื้อได้ก็คือซื้อให้เพื่อนเนี่ยมันก็จะมีบัตรนะครับในของ Speed Pass อยู่ในกระเป๋าเรา ถ้าไม่อยู่ในกระเป๋าก็ไปตรงที่จดหมาย แล้วก็รับนะครับ แล้วก็ทำการใช้แล้วก็ส่งให้เพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ขออนุญาตทำการซื้อก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดในของพาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็รีวิวอยู่ที่ 18 นะครับ เราไปทำการรับของกันเลยดีกว่า ส่วนการทำ quest หรือว่าทำภารกิจในของ Speed Pass นะครับ quest เนี่ยมันให้ทำยังไงกันบ้างนะครับ มันก็จะมีภารกิจตามสัปดาห์นะ สัปดาห์ที่ 1 จนถึงสัปดาห์ที่ 7 นะครับ แล้วก็อาจจะมีสัปดาห์ที่ 8 มา หรือว่าสัปดาห์ที่ 9 มาด้วยนะครับ ส่วนในของภารกิจนะครับ สัปดาห์แรกนะครับ ก็คือแบบเข้าเส้นชัย 3 ครั้ง เข้าเส้นชัย 5 ครั้งนะครับ แล้วก็แซงคู่แข่ง 10 ครั้งนะครับ แซงคู่แข่งได้ 5 ครั้งก็ถือว่าในรอบเดียวก็ถือว่าได้เลยนะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็น quest ง่ายๆ ไม่ได้ยากก็คือ quest pass เนี่ยมันก็เล่นเกมตามปกติแค่นั้นนะ สัปดาห์ที่ 2 ยังถึงสัปดาห์ที่ 7 เนี่ย อันนี้คือถ้ามันยังไม่เปิดเราไม่สามารถดูได้นะครับ แต่ quest เนี่ยหลักๆก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็บาง quest มันก็ให้เราไปเล่นในสนามใหม่ หรือว่าในหมวดใหม่อะไรอย่างนี้นะ ก็ลองอ่านดูแล้วก็ไปหาหมวดใหม่ดูนะครับ แต่ ใครที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็มีการใช้การ์ดด้วยนะ ตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะเราก็สามารถทำการใช้การ์ดเพื่อทำการสำเร็จ quest ก็ได้สำหรับใครที่แบบไม่ว่างทำหรือว่าใครที่ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ใช้ quest ข้าม ใช้การ์ดข้าง quest ได้นะครับ ข้างภารกิจนั่นแหละนะครับ และในของ quest อีกอันนึงนะครับ ก็เป็น quest ในการ drift นะ 2,666 ครั้ง แล้วก็ทำการออกตัว 60 ครั้งนะครับ แล้วอิน 21 วัน แล้วก็วิ่งให้ครบ 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ สำเร็จการแข่งขัน 50 ครั้ง quest ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้เนาะ ก็ลองอ่านดูแล้วก็ทำตามที่ตัวเกมมันบอกแล้วกัน มันไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวเราไปทำการดูในของตัวรถกันเลยดีกว่า พาทุกคนมาดูในของตัวรถ Dragon and Lion Dance นะครับ เป็นรถ Speed Pass 36 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีนะเรามาดู skill ของมันกันเลยดีกว่านะครับ ระยะเวลา mini boost บวกเป็น 0.12 วินาที และทุกครั้งที่ใช้ในของ mini boost 9 ครั้ง จะทำให้ความเร็วสูงสุดของ mini boost เป็น 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะเวลา 5 วินาที และพลังของ mini boost Power บวกเป็น 9% นะครับ ก็เกี่ยวกับการเลี้ยง boost นะ เดี๋ยวเราไปดูในของการปรับแต่งกันเลยดีกว่าว่ามันปรับแต่งทางด้านสายไหนกันบ้างนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมทำการอัพในของตัวเชฟนะครับ มันถึงจะมีระบบแนะนำในการให้เราอัพรถนะครับ อัพตามที่มาแนะนำได้เลยนะ ในของตัวเครื่องอัพไปทางด้านสายซ้ายนะครับ ส่วนล้อก็ซ้ายครับ เชื้อเพลิงซ้ายครับ เทโบสายกลางนะฮะ M Tank มีแค่สายเดียวนะครับ ซ้าย ซ้าย แล้วก็ซ้าย แล้วก็กลาง แค่นี้นะครับ ในของตัวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นะครับ หรือว่า Dragon and Lion Dance นั่นครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงดีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดู skill ในของ Speed Pass ที่ 36 กันเลยนะครับ มาในของ skill ที่ 3 นะ ดู skill ที่ 3 เลยนะฮะ skill ที่ 3 ทุกครั้งที่เราใช้ mini boost 9 ครั้งจะได้รับ M Tank 20% ความเร็วสูงสุดในของ mini boost บวกเป็น 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4 วินะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับการกระโดดนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการใช้ mini boost นะ ยิ่งใช้ mini boost ก็ยิ่งดี ถือว่า skill นี้ค่อนข้างจะ เจ๋งดีนะสำหรับสัตว์เลี้ยง Speed Pass ครับ และมันเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นแล้วก็ยังไม่มีในของตัวสัตว์เลี้ยงสายกระโดดหรือว่าสายในการกด mini boost เยอะๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีตัวหนึ่งสำหรับ Speed Pass เลยนะครับ และถ้าถามว่าสาย battle ดีไหมก็คงจะตอบได้เลยนะครับ ว่าสาย battle ไม่ดีนะสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเหมาะแค่สาย racing นะครับ ไปทำการ test ในของตัวรถกันเลยดีกว่า จะขอ test ด้วยความเร็วตามปกติกันก่อนเลยนะครับ ความเร็วตามปกตินะฮะวิ่งอยู่ที่ 202.2 ก็ถือว่า พอรับได้แรงอยู่ครับผม ในของ CW นะครับอยู่ที่ 289.5 ก็ถือว่าแรงนะครับ ในของ WCW นะครับอยู่ที่ 293.6 ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับ Speed Pass นะในของ CWW นะครับอยู่ที่ 310.2 ก็แรงนะครับแรงนะแล้ว CWW แบบ skill ติดนะครับอยู่ที่ 313.2 นะฮะ WCWW นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 319.1 นะครับ แรงอยู่แต่ว่าความแรงอาจจะไม่เท่าในของ Speed Pass ซีซั่นที่ 32 นะครับซีซั่นที่ 32 เนี่ยมันจะแรงกว่านี้แต่มันมีความแตกต่างกัน Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นี้เหมาะสำหรับ สนามที่กระโดดหรือว่าใช้ mini boost ส่วน Speed Pass ที่ 32 นะครับก็ เกี่ยวกับการใช้ nitro นะฮะหลังจากที่เราทำการ test รถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการเอารถ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 หรือว่า Dragon and Lion Dance นะครับไปทำการเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสนาม City 11 นะครับเป็นการ test ตัวรถดูว่ามัน drift และก็เก็บ nitro ได้ดีไหม drift กันเลี้ยวนะครับ ว่าทำได้ดีไหม ส่วนการเก็บ nitro นะเท่าที่ผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับในของตัวรถ Dragon and Lion Dance นะครับ ก็ถือว่าการเก็บ nitro เนี่ยเก็บค่อนข้างจะยากอยู่นะ โอ้ยโทรศัพท์แหลกครับแหลกแหลกแหลกอย่างนี้เอาไงครับ รถเติมจ๋า รถพาร์ทมาแล้วจ้านะ ก็ถือว่าเป็นการเก็บ nitro ยากอยู่นะครับสำหรับ Speed Pass ซีซั่นนี้นะ ส่วนการเลี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างจะเลี้ยวได้อยู่ช่วงกลางๆนะครับ การ drift ก็โอเคอยู่ครับผมถึงอาจจะทำเทคนิคไม่ค่อยได้หนันใจเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ในการ drift ทำเทคนิคต่างๆนี่เก็บ nitro ไม่เต็มอ่ะก็ถือว่าเก็บยากอยู่นะ ที่มันเก็บ nitro ยากก็เพราะว่ามัน เน้นทางด้านการเลี้ยนบูนะครับในของ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นี้นะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเราที่ 1 แล้วนะฮะก็ ใครตามหลังมาก็สู้ๆแล้วกันเนาะ ผมก็ชิวๆไปเลยนะครับแบบ เบาหวิวไปเลยไง ส่วนถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะกับพวกสนามแบบไหนเหรอ ก็คงจะพูดได้เลยนะครับว่าเหมาะกับสนามเลี้ยนบูธแหละส่วนสนาม City Space นี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับแต่มันไม่ค่อยเหมาะสมเพราะว่า skill ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนพวกสนามต้นเกมเนี่ยต้องขอพูดตามตรงเลยว่ารถ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นี้ไม่เหมาะอย่างแรงนะครับ มันไม่เหมาะสำหรับสนามวิ่งรอบเดียวหรือว่าต้นเกมนั่นเองนะ ที่ผมบอกว่ารถคันนี้ไม่เหมาะกับสนามแบบไหนก็สนามแบบนี้นะสนามนี้แหละคล้ายๆประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ คือมันวิ่งรอบเดียวเป็นสนามต้นเกมอ่ะไอ้รถแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะนะครับ ถ้าจะให้มันเหมาะเพราะสนามนี้ก็เป็นรถ RX7 นะฮะที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นั่นแหละแค่นั้นแหละเหมาะกับสนาม พวกสนามต้นเกมหรือว่าวิ่งรอบเดียวนะฮะ แต่สนามแบบนี้รถ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นี้ ไม่เหมาะอย่างแรง ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละแต่มันอาจจะสู้คนอื่นยากไง นะ มา มันก็เล่นได้แหละเก่งไม่เก่งมันก็อยู่ที่เราแหละเห็นเปล่า ที่หนึ่งเลยอะครับ นี่เก่งไม่เก่งมันก็อยู่ที่เรานะ ที่หนึ่งตึงๆไปเลย อุ้ยเล่นยากจัดสนามนี้ ยากจริงยากจริง ปากเข้าให้ อืดเข้าเส้นชัยไป number one อีกแล้ว Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นี้มันเหมาะกับพวกสนามเลี้ยง boost นะครับ หรือว่าเน้นกระโดดเยอะๆนั่นแหละนะ ก็ยกตัวอย่างสนามนี้แล้วกัน เป็นสนามที่เน้นทางด้านการต่อ boost หรือว่าเลี้ยง mini boost นะครับ นี่ boost ยาวนะ ถ้าเรายิ่งกด boost เนี่ย skill ของตัวรถเนี่ยยิ่งได้ใช้นะครับ แล้ว mini boost เนี่ยมันยาวอยู่แล้วแต่ถ้าเราต่อ boost ตรงนี้ได้ ถือว่าเป็นรถที่ mini boost ยาวเอาเรื่องเลย นี่ครับมาแล้ว นี่ต่อ boost มา นี่เห็นปะ นี่ boost ยาวนะ boost ยาวนะถ้า boost ไม่ยาวต่อ boost เมื่อกี้ไม่ได้นะ อ่ะลองใหม่รอบหนึ่ง นี่มาเอาใหม่ เห็นปะ นี่ ถ้า boost ไม่ยาวจริงอ่ะ ต่อ mini boost แบบนี้ไม่ได้นะ คิดดูเป็นรถ Speed Pass ที่ mini boost ยาวมากครับแล้วก็เหมาะกับการเลี้ยง boost มากเลย ดีดีดีและการรีวิวในของรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 36 นี้ Dragon and Lion Dance นะครับก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาสรุปหรือว่าจากความรู้สึกที่ผมเล่นมานะครับว่าผมรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจับได้นะในของข้อเสียของมันก็เกี่ยวกับการ จำกัดพวกสนามเนาะก็คือเล่นเฉพาะสนามที่เน้นในการเลี้ยง mini boost หรือว่ากด boost เยอะๆถึงจะดีนะครับแต่พวกสนามที่เลี้ยง boost น้อยๆหรือว่ากด boost น้อยๆเนี่ยมันก็เล่นได้อยู่แต่มันไม่ดีนะข้อเสียของมันนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเจอในของข้อเสียก็คือเก็บ nitro ยากอยู่นิดนึงนะ ยากอยู่นะครับเนาะสำหรับมือใหม่เนี่ยก็จะเก็บยากนะ แต่ความแรงเนี่ยข้อดีของมันก็คือความแรง แรงเอาเรื่องครับผมและก็ ข้อดีก็คือการเลี้ยง mini boost หรือว่าการต่อ boost เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะ boost มันค่อนข้างยาวแล้วก็ mini boost มันก็ถือว่าแรงอยู่ช่วงระดับกลางๆเลยหรือว่าเลยกลางไปนิดๆนะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะสำหรับใครที่แบบอยากเลี้ยง boost นะก็เอาคันนี้ไปก็ถือว่าเลี้ยง boost ได้ดีเลยนะครับสำหรับ Speed Pass ที่เน้นทางด้านการเลี้ยง boost นะก็ถือว่าคันนี้สำหรับผมในณปัจจุบันนี้ก็ถือว่า ดีมากแล้วอันดับหนึ่งในด้านการเลี้ยง boost นะแต่ถ้าด้านความแรงหรือว่าด้านที่การใช้ nitro ก็ยกไปให้ Speed Pass ซีซั่นที่ 32 นะครับ การเลี้ยวการ drift นะครับการเลี้ยวก็ถือว่าโอเคจะเลี้ยวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอรับได้อยู่ในของการ drift ก็ drift ทำเทคนิคอาจจะยากอยู่นิดนึงนะครับแต่สำหรับ คนที่เล่นเก่งๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรแต่คนที่เพิ่งมาเล่นก็อาจจะทำยากอยู่นะครับแต่มันไม่ได้ยากอะไรมาก และอัตราเร่งเนี่ยก็ถือว่าแรงนะครับแรงอยู่นะไม่ได้กากะนะครับอยู่ช่วงประมาณกลางๆถือว่าดีมากเลยนะครับในของอัตราเร่งนะฮะดีกว่า Speed Pass ซีซั่นที่ 35อีกนะ Speed Pass ซีซั่นนี้ถือว่าโอเคใช้ได้เลยส่วนสัตว์เลี้ยงก็ดีนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาแล้วผมจับได้ก็เราๆประมาณนี้สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ใครชอบไม่ชอบก็รอดูได้เลยแต่ผมแนะนำเลยว่า Speed Pass ซีซั่นนี้ดีจริงนะครับอย่าลืมจัดละกันเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าวันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันครับผมบ๊ายบาย